ครับผมสวัสดีครับผมสตาร์ฟ้าออโต้อาวันครับ
ครับ อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์เต็มๆอ่าที่ยูเนียนแอร์ครับ
จะซ้อมอยู่ที่ อ๋ออยู่ที่มิเนียเลยก็กลับไปอยู่ที่เดิม
ใช่ ครับผม
อืมมีใครเป็นก็บ้างอยู่ที่นั่น
มีเสือแบ็คแล้วก็ฝรั่งช่วยปั้ม
ก็คือพวกในค่ายนะฝรั่งที่เรียนที่นั่นก็อยู่ช่วยๆกัน
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สามหกแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
อ่าห้าสิบเก้าหกสิบครับ
เราหมดสไตล์แล้วครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นหลานนะ
ครับผม
เมืองลาว
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลย
ใช่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
และได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยัง
ก็น้องเป็นมวยบู๊ดุดันครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกันน้องจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ รอตั้งรับแล้วก็สวนหนักครับ
ก็คือเขาอายุมันต่างกันนะเนาะ
ครับผม
ไงไปบู๊เหมือนแต่ก่อนนี่ไม่ได้ละ
ใช่ครับ
ต้องค่อยๆเก็บไปก่อน และล่าสุดเลยต่อยไว้ที่
ครับผม เอ่อรังสิตครับแพ้เข็มเพชรครับ
หลังสิก็คือที่นี่ อ๋อวันนั้นแพ้เข็มเพชรวันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
ใช่ เวทร้อยยี่สิบสองครับต่อยมวยรอบครับ
ยี่สิบสอง อ่าวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสามเนาะ
ครับผม
ถ้าเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับผม ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับไฟต์นี้
สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว
ครับผม
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเลยนะพร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม ครับผม
ไม่เกิดมากี่ไฟต์แล้วนี่ตอนนี้
ไม่เกิดประมาณเจ็ดถึงแปดไฟต์ได้
ติดเลยแต่วันนี้เราเอาคืนนะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ถ้าไม่เกิดนี่ใส่ต้อง ไปบวชรอบสองป่ะ
ครับผม
<laughs> เออหยอกหยอกหยอกไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ครับผม ไฟต์นี้คุมเอ่อ ห้าปอนด์ครับ
ถ้าถ้าเป็นกิโลนี่ประมาณ
สองโล
สองโลได้เราต่อยมวยตอนนี้หลักร้อยบวกแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็วันนี้ฝากเชียร์ด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
พอมาเอาชนะแล้วแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
อาวันนี้ขอโชคดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผม